มาต่อกัน part ที่ 2 นะครับผมในเกม Spirit of Island นะครับผม save นี้เหมือนเราจะเล่นไป 1 วันนะ มาต่อกันในเช้าวันที่ 2 ดูว่าวันนี้จะมีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างเราออกมาจากบ้านแล้วเวลา 6 โมงเช้านะครับผม เรามาดูภารกิจสิ่งของที่เราต้องหา ดูที่มุมบนซ้าย เขาบอกให้เราเรียนรู้สำหรับการประดิษฐ์สิ่งของที่เหลือบนโต๊ะทำงาน หิน 15 ก้อน เทปพันสายไฟ 5 เส้น ไม้กระดาน 5 แผ่น มาดูกันก่อน อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยว อันนี้คือการอัปเกรดบ้านใช่ไหม50 มีอยู่ 50 พอดี โอเคไว้ก่อนแล้วกันนะ โต๊ะประดิษฐ์ตรงนี้ใช่ไหม ไม้กระดานสร้างได้เลยใช่ไหม สร้างได้ 22 แผ่น อ่ะ จัดไป ตูมเรียบร้อย เสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย 2% โอเค มันจะยังไม่เสร็จนะครับผมทุกคน 6% นะ ก็ต้องรอไปก่อน ก็บอกให้ใช้หินอีก 15 ไปเก็บหินกันก่อนแล้วกันนะ เก็บแถวๆนี้แหละ ยังไม่เจอแหล่งน้ำเลยอ่ะ ถ้าตัวละครเราขาดน้ำนี่ไม่รู้ว่าจะไปหาน้ำจากที่ไหนนะ มีขวดน้ำอยู่ 3 ขวดเอง ไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานแค่ไหน ชึบ โอเค หิน 15 ก้อนละ เทปพันสายไฟ แล้วมันจะหาจากที่ไหนวะเนี่ย ผมว่าอย่างไงก่อนอื่นเราก็ต้องเอาสิ่งนี้ออกก่อน ไอ้น้ำเนี่ย มันดูอันตรายเกินไป บางทีเทปพันสายไฟก็อาจจะต้องคราฟเอาอะ
ชึบ
เกะกะมันอยู่ทำไมแถวบ้านเราเนี่ยไอ้พวกเป็นหนามนี่ไม่ชอบเลย
ไปไหนก็ไปเลยไป
เราประดิษฐ์เทปพันสายไฟได้ไหมเหมือนว่าโต๊ะกำลังทำงานอยู่ เหมือนเราจะยังใช้งานไม่ได้นะ ผมว่าเรามาเคลียร์สถานที่ตรงนี้ดีกว่า ผมอยากจะทำสวนอยู่แถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย เดี๋ยวเอาต้นไม้ออกสักหน่อยแล้วกันนะ
ต้นไม้สีฟ้าก็ได้มีต้นไม้ใบสีเขียวใบสีฟ้าใบสีเหลือง
เนี่ยเดี๋ยวบดบังวิสัยทัศน์การทำฟาร์มของเรา เราจะทำฟาร์มไว้หน้าบ้าน
แอปเปิลได้
ยังไม่ต้องทำฟาร์มที่มันกว้างขวางอะไรนะ เอาออกอีกสักต้นหนึ่งก็พอละ
ชึบ
ทำสวนน่าจะต้องใช้พลั่วใช่ไหมชึบ ตรงนี้เลย น่าจะได้มั้ง พลั่ว เลข 5 ชึบ กระเป๋าเต็มแล้วมั้ง มีไส้เดือนด้วย เอาไปใส่กล่องไว้ก่อนดีกว่า
เอาอะไรไปบ้างวะ นี่แหละ แล้วก็หินนี้ด้วยจึบแล้วก็ไม้ด้วย แล้วก็นี่ด้วย ไม่รู้ว่าคืออะไร
100% แล้วนี่หว่า นี่ได้ไม้อะเทปฟันสายไฟอันนี้ใช่ไหมเอาเลยแล้วกันได้4อันเองเหรอต้องใช้ใบไม้เดี๋ยวใบไม้เรามีตั้งเยอะอ่ะไม่ใช่มีแค่14เอง <laughs> จะหาใบไม้จากที่ไหนวะเนี่ยแต่ต้นไม้เราจะได้ใบไม้ไหมเราสร้างเท่าที่สร้างได้ก่อนแล้วกันนะชึบ บอกให้เราใช้5อันแต่ตอนนี้เรามีแค่4อันเอง ขุดนี่ก่อนแล้วกันนะ จะได้ทำฟาร์ม อุ้ยได้ใบไม้ด้วยนะ เฮ้ยที่อยู่ เอาออกให้หมดเลยหญ้าแถวๆนี้ ทำไมอะเต็มอ่ะ เต็มไวจัง โอ้เต็มไวมากอ่ะ
อะไรไว้วะ เห็นไหมกัน
แผ่นไม้ไว้แล้วก็มาเก็บเทปพันสาย ชึบ แล้วก็หินอีก15ผมว่าใช้ตอนนี้เลยแล้วกันนะ
ย้ายไปไม่ได้อ่ะอ๋อมันจะเต็มอ่ะ ได้ไปไป แล้วก็นี่ ไปเยอะๆเลย เอาหินมาไว้ แล้วก็เอาไม้มาไว้ แล้วก็เทปพันสายไฟต้องใช้อีกอันหนึ่ง เอาอะไรมาไว้อีกวะ ดินนี้แล้วกัน
โอเค สร้างเทปพันสายไฟอีกอันนึง สร้างได้6อันเลยล่ะ เอาเลยเผื่อๆไว้ มาขุดตรงนี้รอกันแล้วกันนะ อยากจะทำแปลงทำสวนอยู่แถวๆนี้ กระเป๋าเต็มอีกแล้ว ขุดไว้เลยเดี๋ยวค่อยมาเก็บคงไม่มีใครมาแย่งเราหรอกมั้งนะ ไส้เดือนนะ เอาไส้เดือนไปทำอะไรวะ ขุดเจอไส้เดือนก็เก็บมาไว้ เอา100แล้วนี่ว่าไวจังเลย นี่เรียบร้อย <laughs> แล้วจะให้ทำอะไรเป็นอันดับต่อไปล่ะเนี่ยไหนดูหน่อยสิจะให้ทำอะไรต่อไปเขาบอกว่าตัวละครเรารู้สึกหิวก็ต้องกินอาหารนะหิวน้ำก็ต้องดื่มน้ำสร้างเตาเผาแล้วก็ทำฟาร์มปลูกพืชครั้งแรกสำรวจค้นหาท่าเรือสร้างเตาเผาก่อนแล้วกันนะ เตาตรงไหนว่าเตาอยู่ตรงไหนวะตรงนี้มันมีเหรอ ไม่น่าจะมีนะหรือว่าตรงนี้วะนี่ป่ะ นี่ วางไว้ตรงไหนดีวะ เตาเผาต้องไว้ข้างหลังนี่ตรงนี้เลย เรียบร้อย <laughs> ดูซิเตาเผาทำอะไรได้บ้างทำแหวนทำทองทำเหล็ก ว้าว เป็นวัตถุดิบอีกนั่นเหรอเนอะ ทำฟาร์มต่อไปให้ทำฟาร์ม รู้สึกว่าตัวละครเราเริ่มจะหิวแล้วละมั้งนะ อ้าวกระเป๋าเต็มเดี๋ยว
ของเยอะของเยอะ
อยากให้กระเป๋าช่องเยอะๆกว่านี้จัง ได้แครอท มันหาจากสถานที่แบบนี้หรอกเหรอ เต็มอีกแล้ว ไอ้แสงว่า สงสัยต้องสร้างที่เก็บของเพิ่มมะ ที่เก็บของมันสร้างยังไงวะตรงนี้มีไหม ไม่มี เตรียมทำฟาร์มดีกว่านะ ยังไม่เก็บของไม่เป็นไร เอาหญ้าออกก่อน เคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่ง ว้ายขุดผิดทาง เราจะขยายฟาร์มของเราออกมาถึงตรงนี้เลย เฮ้ย ผิดทาง ตรงนี้ออกอีกนิดนึง พอแล้วละมั้งเนอะ เอาละต่อไปจะเป็นการทำฟาร์มนะครับผม ทำยังไงวะ ในฟาร์มอ่ะ เฮ้ยนี่เหรอ นี่ละมั้ง เอาประมาณนี้แหละ เรียบร้อย ต้องการเมล็ดพันธุ์ เรายังไม่มีเมล็ดพันธุ์เหรอ อันนี้ละมั้งเมล็ดพันธุ์เนี่ยใช่ไหม นี่ปลูกเลย <laughs> ว่าแต่มันรดน้ำยังไงวะเนี่ย บัวรดน้ำ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง บัวรดน้ำ ตรวจสอบช่วงเวลาสำคัญได้ที่นี่ ใช่ไหม 1 ปี 1 เดือน 2 วัน รดน้ำหน่อย รดน้ำหน่อย รดน้ำ รดดี นั่นแหละ สวย รดอีกเลย ทำฟาร์มอีกสักหน่อยแล้วกันนะ ทำอีก ทำอีก ไม่พอ ทำไมวางตรงนี้ไม่ได้วะ หรือว่าเรายืนทับมันเลย <laughs> มันเลยทำไม่ได้อะ เกี่ยวเหรอ เกี่ยวอะ เกี่ยวแน่นอนละแบบนี้ เอาอีก มันขยับแบบขยับขยายได้ไหมอะ เดี๋ยวผมจะขยับฟาร์มตรงนี้ไปอีกนิดนึง เดี๋ยว ขยับฟาร์มยังไงวะ ตัวละครเราเริ่มเหนื่อยล้าแล้วเขาว่างั้นน่ะ ต้องพักผ่อนน่ะ ขุดได้ไหม ขุดแบบว่าขุดออกไปเลยอะ ขุดแบบ <laughs> ทำลายฟาร์มทิ้งเลยอะ ทำลายฟาร์มทิ้งเลย เดี๋ยวสร้างใหม่ นี่มันต้องกลางๆแบบนี้ ต่อไปปลูกแครอทแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ จะขุดทำไมเนี่ย ปลูกแครอท นั่นแหละ หมดแล้วเหรอ หมดไวจังเลย ต้องไปเอาเมล็ดพันธุ์มาเพิ่มแล้วล่ะ ผมรู้สึกว่าในกระเป๋าเรามีอยู่นะ อันที่3ชึบ หวานเลย หวานเลย ปลูกเลย รดน้ำด้วย อันนี้ก็ต้องรดน้ำด้วย ภารกิจเหลืออะไรอีกบ้างเอ่ย เมล็ดผักกาดหอม6เมล็ด ต้องปลูกผักกาดหอมด้วยอ่ะทุกคน งั้นก็ต้องทำฟาร์มเพิ่มมาดิ กินน้ำก่อน เอ้ยไม่ใช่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  กินน้ำ สร้างแปลงเพิ่มอีก สักตรงนี้ เมล็ดผักกาดหอม อยู่ตรงไหนวะ ผมว่าเราน่าจะมีนะเมล็ดผักกาดหอม เอาเต็มนี่ว่ะ โอ้ย ทำไมมันเต็มง่ายแบบนี้ เอานี่ มาไว้ตรงนี้ อันนี้เหมือนจะมี4เมล็ดเองละมั้งนะ แป๊บเดียว 4 โมงเย็นละ เมื่อไหร่มันจะงอกวะเนี่ย น่าจะต้องสร้างสักแปลงหนึ่ง อีก2แปลงเลย เราจะปลูกเมล็ดผักกาดหอม ต้องการ6 เรามีแค่4เองอ่ะ ทำไงดีล่ะทีนี้ ต้องไปหาจากที่ไหนวะ ขุดหาแถวๆนี้มันจะมีไหม เดี๋ยวลองขุดหาดูนะ เผื่อมันจะมี มันก็สุ่มๆแบบว่าบางทีอาจจะได้ บางทีอาจจะมีก็ได้ บางทีอะนะ ไม่มีอ่ะ มันเป็นของที่ดรอปยากซะงั้นน่ะ มีแต่ของที่ไม่ต้องการ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวกระเป๋าเต็มก่อน
นี่ไงเรียบร้อยผักกาดหอมมาแล้ว ปลูกเลย เรียบร้อย รดน้ำ นี่ ค้นหาท่าเรือ มันมืดแล้วค้นหาดีไหมเนี่ย เข้าไปนอนก่อนค่อยค้นหาก็น่าจะดีเหมือนกันนะ ดูดิค่าความง่วงแบบจะเต็มแล้ว แอปเปิลอยู่ไหน แอปเปิล แอปเปิลอยู่อีกที่หนึ่งเหรอ ต้องกินแอปเปิลหน่อยละ กินอีกเลย เยอะอยู่ นี่ กินเข้าอีก แอปเปิลเยอะอยู่ ค่าความง่วงแบบจะเต็มแล้ว นอนสักหน่อยแล้วกันนะ 7-8 ชั่วโมงไปเลย 9 ชั่วโมงไปเลย นอนเยอะๆ ตี 3 ตี 4 ตี 5ไปสักตี 5น่าจะโอกว่า นอนทีละ10ชั่วโมง <laughs> ความอดทนเพิ่มขึ้นทำกิจกรรมได้ ไปมันตั้งแต่แบบดึกๆนี่แหละมั้งเนี่ย ออกเดินทางตั้งแต่ตี 3ค้นหาท่าเรือกันครับผม รู้สึกว่าจะเห็นท่าเรือนะ เคยเห็นท่าเรือแล้ว แต่ว่าจะจำทางไปได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง ทางนี้ละมั้ง ทางตัน <laughs> โอ้ยนี่แหละปัญหาใหญ่สำหรับผมอะ ปัญหาการหลงทางนี่แหละปัญหาใหญ่อะ อะไรอีกเนี่ยเขย่าต้นไม้แล้วก็เก็บดอกไม้ได้ด้วยเหรอ ตรวจดูความคืบหน้าฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่าจำไม่ได้ไม่รู้ ไปก่อนแล้วกัน บ้านใครวะเนี่ยทำไมอลังการจังเลยอะ อะไรเนี่ย เก็บเห็ดโอเค แต่กระเป๋าเต็ม เราจะไปที่ท่าเรือกันก่อนแล้วกันนะ ออกเดินทางตั้งแต่ตี 3น่าจะทางนี้แหละมั้งเนี่ย ออกมาแถวๆที่จะเป็นชายหาดละ นี่ไงใช่ไหม นี่แหละน่าจะเป็นท่าเรือ นี่เรียบร้อย <laughs> สำรวจเกาะไปที่ชายหาดทางทิศตะวันออก แล้วทางไหนทางทิศตะวันออกเนี่ย ชายหาดทางทิศตะวันออก น่าจะขึ้นไปข้างบนนี้นะ คิดว่า เราต้องเดินไปตามขอบๆมันถึงจะเรียกว่าชายหาด ถ้าไม่เดินไปตรงขอบๆทะเล เดี๋ยวมันจะคิดว่าเราอยู่ที่ป่า สรุปถูกทางไหมเนี่ย เรียบร้อย ทางตัน สรุปว่ามาผิดทางไง ทิศตะวันออกน่าจะด้านล่างมั้ง เอ้า ตะวันออกทางนู้นเหรอ แดดส่องมาจากทางนู้น เดี๋ยวลงมาใกล้ๆชายหาดนิดนึง เดี๋ยวเขาจะไม่นับ โอ้ว่าแต่แถวนี้นี่ยังไม่เคยมาเลยฮะ มันมีอะไรวะ
อืม
เดินลัดเลาะไปตามชายหาดน่าจะเจอจุดหมายเราแล้วล่ะนะ ถ้าไม่เจอทางตันซะก่อนนะ อ้าว สรุปตะวันออกมันออกทางไหน โอ้ย ตัวอะไรล่ะเนี่ย เดินตามถนนไปทางเหนือเพื่อไปยังดินแดนของบลูส์นะหากไปที่ทางใต้คุณจะไปถึงอะไรก็ไม่รู้ ที่เดิมนี่ นี่เหรอสำรวจให้เราเจอกล่องตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเสียใจด้วย ของเต็ม ไม่มีกุญแจ ก็ดีเหมือนกัน ต่อให้มีก็เก็บไม่ได้ของเต็ม ชายหาดทางทิศตะวันออกอยู่ที่ไหน เดินไปเรื่อยๆจนแทบจะวนอ้อมเกาะแล้วเนี่ย แต่ว่าแผนที่ก็กว้างดีนะ ถึงแล้วใช่ไหม โอ้เหมือนจะถึงแล้วทุกคนนะถึงตอนประมาณตี 5สำรวจเกาะเรียบร้อย ต้องกลับไปพักผ่อนที่บ้านเขาว่างั้นน่ะ ที่บ้านเราเข้าไปทางป่านี่มันจะไปถึงบ้านเราไหม เฮ้ย มีทางให้ไปอยู่ เก็บดอกไม้ แต่เก็บไม่ได้กระเป๋าเต็ม นี่แหละมั้งทางไปบ้านเรานะ นี่ไงเข้าสู่เขตบ้านเราละ แต่บ้านเราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ทางนี้หรือเปล่า หรือว่าขึ้นไปทางนี้ ทางนี้ตรงไปที่เป็นถ้ำอ่ะ งั้นก็ต้องลงมาทางนี้ จำได้ มันต้องมาทางนี้ แล้วก็จะถึงบ้าน นี่ <laughs> ไปพักผ่อนที่บ้านเลย ก็ต้องพักผ่อนด้วย นอนสักแบบชั่วโมง สองชั่วโมง 2 ชั่วโมงพอ โอเค สว่างแล้ว <laughs> ไม่มีภารกิจบอกให้ทำอะไรละ งั้นก็ปลูกไปเรื่อยแล้วกันนะ จะปลูกอะไรอีกวะ หรือว่าจะคราฟอะไรดีวะ หรือว่าจะสร้างอะไรดี สร้างเบ็ดไปตกปลาดีไหม ผมว่าควรสร้างอะไรที่มันเป็นสิ่งก่อสร้างนะ มีอะไรที่สร้างได้บ้างนะ กล่องนี้ไง กล่อง วัตถุดิบซะเยอะเลยอ่ะ อันนี้สร้างได้นะ สร้างอีก วางไว้ตรงไหนวะ อ่ะนี่เลย เตียงใช้ตะปูใช้ผ้าแล้วก็ใช้อะไรไม่รู้ใช้นุ่นโอ้มีเตียงให้เลือกหลายแบบเลยที่นอนผมว่าไว้ทีหลังดีกว่านะของประดับเหรอเนี่ยไว้ดูดีนะมีโต๊ะเครื่องมือที่มากกว่าที่น่าจะทำอะไรได้เยอะกว่าโต๊ะนี้ด้วยอ่ะวางตรงไหนดีวะข้างหลังดีไหมตรงนี้แล้วกันเนี่ย ชึบ ไปดูกันว่าโต๊ะนี้ทำอะไรได้บ้าง ก็เหมือนกันนี่หว่า อะไรวะทำไมรูปร่างมันไม่เหมือนกันน่ะ แล้วจะสร้างอะไรอีกต่อไป ผมว่าอัปเกรดบ้านเราดีกว่า กล่องนี้น่าจะใส่ได้เยอะกว่านะคิดว่าเราสร้างกล่องที่มันใส่ได้เยอะกว่าก่อนน่าจะดีกว่าใช้เหล็กเชือกตะปูมีเหล็กมีเชือกมีตะปูนะตะปู ก็ต้องใช้เหล็กเชือกเชือกคราฟได้เลยดีกว่าคราฟเลย ต้องทำเหล็กด้วยใช้ท่อนไม้ท่อนไม้ ในนี่เรามีท่อนไม้ไหม ลองดูได้ไหม ไม่ได้ต้องไม้เป็นท่อนแบบ ทำไมอ่ะมันไม่เหมือนกันนะ พวกของที่จะใช้เพาะปลูกเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเต็มอยากได้ไม้ที่เป็นท่อนไม้อ่ะหาจากที่ไหนวะ หรือว่าขอนไม้นี่ปะ ขวางทางดีอ่ะ
สับเลย
ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นท่อนไม้อ่ะหรือว่าเราต้องคราฟเอาวะ เราต้องคราฟเอาอ๋อโอ้สร้างได้เป็นร้อยเลย117ไปสร้างไปเลย โอ้ 0% น่าจะต้องรออีกค่อนข้างนานเลย สร้างเหล็กนี้ได้ แล้วก็ไม่สร้างตะปูแล้วก็มาสร้างเชือก แล้วเราจะได้เจ้าสิ่งนี้กล่องใส่ของที่อลังการมากขึ้น 2% เองทำอะไรต่อรอว่าไปฟาร์มไม้ต่อรอแล้วกัน ไอ้ แถวๆบ้านเราผมว่ามันต้องมีต้นไม้ไว้สักต้นสองต้นเพื่อให้มันดูร่มรื่นบ้าง เพราะงั้นทางด้านนี้เอาออก หินนี่ก็คิดว่าจะเอาออก เหลือไว้ต้นเดียวตรงนี้พอ ดูน้ำเหรอกินไปอีกขวดหนึ่ง ถ้าน้ำหมดนี้เราจะทำยังไงวะ ทุบหินด้วย ทุบหินด้วย
โอ้
กระเป๋าเต็มอีกแล้ว รอก่อนเถอะ เดี๋ยวกระเป๋าสุดแสนอลังการกำลังจะคราฟอยู่ เพิ่ง 12% เองเอ้ยช้าจังเลย เชือกขวดน้ำเหลือขวดหนึ่งขวดเปล่า ขวดเปล่าเนี่ยจะเอาไปทำอะไรดีวะ เราต้องกรอกน้ำด้วยนะไม้นี่ก็ไปเก็บไว้ก่อน แถวบ้านเราไม่ควรมีหิน ไม่ใช่ <laughs> เนี่ยหินเนี่ย
เออนั่นแหละ
โอเคไปเก็บหินตรงนู้นอีกที โอ้โล่งเลยอ่ะ แถวบ้านเราไม่ควรรกเกินไป ขุดออกเลย
อ่ะ
ขุดออกให้หมด หญ้าสีเทาๆนี่ขุดออกได้ไหมเนี่ย ขุดได้เว้ย อยากซ่อมรั้วจังเลยรั้วพังละ ไม่ใช่พังเฉยๆพังยับเยินเลย เอาขุดไปขุดมาจะขุดรั้วตัวเองละ
ผักกาดหอม ข้าวบาเล่ เต็มอีกแล้ว เต็มบ่อยๆ ทำอะไรต่อดีวะ
28ทำไมมันคราฟช้าแบบนี้เนี่ยทุบทิ้งเลยดีไหม นี่ ขุดเดียวมันจะขุดได้จริงๆเหรอ แต่บ้านเราต้องไม่มีหญ้าเดี๋ยวมันรก เดี๋ยวมันดูไม่สวยงามตาเท่าไหร่ เอาหญ้าออก มันต้องดูโล่งๆหน่อยแถวบ้านเรา เต็มอีกแล้ว หญ้าตรงนี้ด้วย เอาออกไป ขุดไปขุดมาขุดโดนรั้วตัวเอง อยากอัปเกรดบ้านจังเลย50เราต้องเอาไปขายหรือเปล่า หรือว่าเราต้องเอาพวกผักอะไรนี่ไปขายอะ แต่มันจะขายยังไงขายจากที่ไหน เอาไปขายที่ไหนวะอยู่ในป่าคนเดียวเนี่ย ไม่มีอะไรทำแล้วเดี๋ยวนั่งรอให้มันคราฟเสร็จแล้วกันนะทุกคนผมนึกอย่างหนึ่งออกผมอยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง ถ้าเราไปนอนสักชั่วโมงอะกลับออกมามันจะคราฟเสร็จหรือยังวะเดี๋ยวลองดู ลองมานอนสักชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงก็ได้ ทึบเรียบร้อย ครับเสร็จหรือยัง63เฮ้ยมันก็เร็วขึ้นอยู่นะ งั้นนอนอีกสัก4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงไปเลยไหม หยุดมากลางดึก
ไม่มันรกงี้วะเนี่ย ขุดทิ้งดีไหม เออขุดไปทิ้งเลย
ทำความสะอาดบ้านซะบ้าง นี่รกเกินอยู่เข้าไปได้ยังไงรกขนาดนี้ ขุดออกมา ไปดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมา
เดี๋ยวค่อยมาเก็บกวาดต่อนี่ไงได้ละ นี่เรียบร้อย <laughs> เก็บไม่ได้กระเป๋าเต็มอีกแล้ว รอก่อนเหอะรอก่อนเหอะ รอกระเป๋าสุดอลังการของข้า เราจะคราฟ เหล็กแล้วก็ไปคราฟตะปู อันเดียว เดี๋ยวคราฟตะปูต้องใช้กี่อันวะ10 อันนะไม่ใช่เหล็กอันนึงก็ใช้ได้นี่ กระเป๋าเต็มอีกอะ เซ็ง รอก่อนเถอะ เดี๋ยวได้กระเป๋าที่อลังการกว่านี้ ทำตะปู พอตะปูเสร็จเราก็น่าจะได้นะ เร็ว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 ใจร้อนใจร้อนใจร้อนเร็ว ช้าจังเลย80 80เสร็จละ อีได้หรือยังเอ่ยใช้เหล็กอีก2 อัน 2 อันนะ เร็ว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  เรียบร้อย <laughs> ได้เวลากล่อง วางสักตรงนี้ นี่ ไหนดูซิ นี่ช่องเยอะกว่าเดิม <laughs> ไม่ค่อยแทบไม่ค่อยต่างอะไรกันเลย ทำความสะอาดบ้านก่อนดีกว่า มันชักจะรกเกินไปละ โต๊ะพังๆก็มาไว้ทำไมไม่รู้ ทีวีก็พัง พังก็ไม่เอาไปทิ้ง
ขุดทีวีออกไปทิ้ง ขุดกระดาษลังไปด้วยไหม ต้องเอาให้สะอาดเลย สักพักจะได้ขุดเตียงออกไปด้วยนะ เอาผิดทางเดี๋ยวนะ
ต่อไปเราสร้างเตียงกันดีกว่านะว่ามา สร้างเตียงสร้างเตียง เราจะใช้เตียงแบบไหนดีวะ ที่มันดูเป็นธรรมชาติไหม เราอยู่กลางป่ากลางเขาต้องใช้อะไรที่มันเป็นธรรมชาตินะตะปู8อันนะผ้านุ่น แผ่นไม้ ถ้าจะงานยาก สร้างตะปูก็ต้องใช้เหล็กงั้นเราคราฟเหล็กเยอะๆเลย มา สร้างผ้าเนี่ยก็ต้องใช้นุ่น นุ่นไปหาจากที่ไหนวะ ไม่มี ไม่มี ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนเลย แล้วก็ไม้ เนี่ยไม้อันเนี้ย ผมว่าเราน่าจะมีอยู่ ไม่มีแปรรูปหมดละ ไม้ที่เป็นไม้ธรรมดาไม่มีเลยอ่ะ เฮ้ย หรือว่าจะอยู่ในกล่องนี้ ก็ไม่มี หรือว่าอยู่ในกล่องนี้ นี่ไง โอ้ทำไมไม่เป็น มันเป็นแบบนี้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ก็มีอยู่ไม่ใช่หรอเนี่ย ตั้ง28อ่ะ ไม่เหมือนกันตรงไหนวะ อันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้วูดล็อก ไม้ก็มีแยกชนิดกันอีก โอ้ย ลำบากต้องไฟฟ้าใหม่อีกอะ โอเค เก็บเหล็กก่อน เก็บเหล็กมาครับ ตะปูก่อน ก็ต้องรอไปอีก ภารกิจสร้างเตียงนี่ น่าจะเป็นภารกิจที่ยาวนานพอสมควรนะครับผม นี่ก็ถือว่าเล่นมานานแล้วล่ะ กว่าจะสร้างเสร็จน่าจะอีกยาวเลย ยังไงก็ไว้ต่อกัน part หน้าแล้วกันนะครับผม ถ้าไม่ขี้เกียจเล่นก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไปละ